สร้างคูปองส่วนลด ท่านสามารถสร้างคูปองส่วนลดได้ที่ปุ่มสร้างแคมเปญ กรอบรายละเอียดของแคมเปญส่วนลดประกอบไปด้วย ชื่อแคมเปญ รายละเอียดแคมเปญ ประเภทแคมเปญ สินค้าที่ร่วมรายการ รายการสินค้าที่ร่วมรายการของท่านจะปรากฏบริเวณนี้ รายละเอียดคูปอง รหัสคูปอง โค้ดส่วนลดจะต้องประกอบไปด้วย A ถึง Z หรือ 0 ถึง 9 เท่านั้น มีความยาวทั้งหมด 4 ตัวอักษร ผู้ที่ใช้ได้ ประเภทส่วนลด วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุด เวลาที่เริ่มจะต้องมากกว่าเวลาปัจจุบันอย่างน้อย 30 นาที มูลค่าส่วนลด ส่วนลดสูงสุด ช่องทางการชำระเงิน ราคารวมขั้นต่ำ จำนวนคูปอง การใช้งานคูปองต่อผู้ใช้หนึ่งท่าน จากนั้นกดเพิ่มแคมเปญ สถานะรอดำเนินการ เมื่อถึงเวลาที่กำหนด สถานะจะเปลี่ยนเป็นออนไลน์